เพื่อนๆเคยรู้สึกล้มเหลวในชีวิตบ้างไหมคะ ตอนนี้อ้อกำลังเป็นอยู่เลย รู้สึกเศร้า <laughs> รู้สึกเศร้า เศร้านะ แต่ก็ยังยิ้มได้อยู่ เมื่อวานผลสอบ ผลสอบเพิ่งออกมา เทอมที่แล้วอ้อยลงไปสี่ตัว สี่วิชานะคะ แต่ว่าผ่านสาม ตกหนึ่ง ก็รู้สึกเศร้านิดนึง เพราะว่าเราก็รู้สึกแบบ เออ เราก็พยายามแล้ว อืม แต่มันก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ในความเสียใจก็ยังแอบดีใจอยู่ เพราะว่า เอ่อ ตัวที่เราคิดว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าเราตกอ่ะ เราจะซ่อมไม่ได้แล้ว เราต้องลงเรียนใหม่ แต่ว่าก็คือตัวนั้นก็ผ่านก็แอบดีใจ แต่อีกตัวที่ตกก็เดี๋ยวต้อง <laughs> ไปลงสอบซ่อมใหม่ค่ะ ไม่เป็นไร เราอาจจะยังพยายามไม่มากพอ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบเรารู้สึกล้มเหลว เศร้าอีกแล้ว ทำไมเราเจอกันทีไรเราจะเศร้าตลอดเลย <laughs> อยากจะแบบมีความสุขแล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะแบบมาแชร์วิธีฮีลใจเวลาที่เรารู้สึกแบบล้มเหลวในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะคะ ความสัมพันธ์ หรือว่าการทำงานต่างๆนะคะ เออ เรา เรา เราล้มเหลวแล้วเราก็ ก็ต้องสู้เนาะ ก็ต้อง ก็ต้องยิ้มไปอีกรอบนึง เอ่อ ตามที่ได้หาวิธีมานะคะ มีอยู่สามวิธีเลย วิธีแรกก็คือ อันนี้ชอบเสียงดังตลอด อ่า วิธีแรกนะคะ ก็คือการยอมรับความรู้สึกของเรา ยอมรับว่าเราผิดหวังนะ เราเศร้า เราเสียใจนะคะ ยอมรับมัน ให้เวลากับมัน จริงๆอ้อก็รู้สึกแบบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เพราะว่าเมื่อวานผลสอบออกนะคะ แต่วันนี้ก็มีเรื่องบางเรื่องที่มากระทบจิตใจเราอีกแล้ว ที่ทำให้เรารู้สึกแบบเราล้มเหลวอีกรอบนะคะ มันก็เลยความรู้สึกก็เลยแบบเหมือนเหมือนยังไม่หายไปสักที ยัง ยังรู้สึกดาวอยู่นะคะ ไม่เป็นไร อ้อจะให้เวลามันแค่วันนี้วันเดียว เศร้า เศร้าไปเลย <laughs> เศร้าไปเลยนะคะ แต่ไม่ร้องไห้นะ แค่เศร้าเฉยๆนะคะ อ่า แล้วก็ต่อมาวิธีที่สองนะคะ ก็คือให้เราเรายอมรับ ว่าเราอะ พยายามมามากพอแล้วนะคะ หมายถึงว่าคือความพยายามที่เราทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามไปในการทำสิ่งต่างๆอะที่มันล้มเหลวอะค่ะ มันมีคุณค่านะ มัน เราพยายามแต่เราอาจจะพยายามไม่มากพอแต่ไม่เป็นไร มันมีคุณค่าสำหรับเรา เราทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ไม่ใช่ว่าความพยายามของเราไม่มีค่า มัน มันมีค่าเสมอทุกอย่างนะคะ แล้วก็ต้องรู้ว่า โอเค ฉันพยายามแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะเริ่มต้นใหม่ <laughs> แล้วก็ วิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือ การเริ่มต้น สิ่งใหม่นะคะ เริ่มต้นสิ่งเล็กๆ สิ่งใหม่ เพื่อนบางคนบอกว่าให้อ้อยลองปรับอารมณ์ไหม ลองไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบที่ ทำแล้วเรารู้สึกดีขึ้นก่อนนะคะ เช่นอาจจะกิน เอ่อ อะไรนะ ดื่มมัทฉะสัก สองแก้ว <laughs> มีเพื่อนบอกว่าเอาไหมสักสองแก้วไหมวันนี้ ถ้ารู้สึกดาวนะคะ หรือไม่ก็เราออกแบบ อ่า ไปคาเฟ่ไหม ไปทะเลไหม หรือว่า ไปชิลเอาท์ที่ไหนเอ่ยที่เราชอบ ร้านหมูกระทะ <laughs> ปิ้งย่างชาบูต่างๆนะคะ อันนี้แล้วก็ได้เลยแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ลองปรับอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์เรา เผื่อว่ามันจะดีขึ้นเนาะ ก็อันนี้เป็นสามวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำได้เองนะคะ โดยที่เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ค่ะ ก็ยอมรับความรู้สึกของเรา โอเค เสียใจเศร้า อ่ะ ยอมรับนะคะ ไม่ฝืน ไม่ฝืนมันไม่เก็บใดๆทั้งสิ้น ร้องไห้ ถ้าร้องได้ก็ร้อง <laughs> นะคะ แต่ว่าถ้า ไม่ร้องก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็สองก็คือยอมรับว่า ความพยายามของเราอ่ะมันมีคุณค่าเสมอ ค่ะ แล้วก็สามไปเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆนะคะ ทำสิ่งใหม่ นะคะ หายใจ วันนี้พยายามหายใจ เยอะๆ จะได้มีสมาธิ <laughs> มี สติในการเริ่มต้น สิ่งดีๆมาอีกรอบหนึ่งนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็คือล้มได้ค่ะ ล้มได้ แต่เราก็ต้องลุกขึ้นได้เหมือนกัน แล้วเราจะลุกให้แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ เราจะเติบโต เราจะเก่งขึ้นกว่าเดิมในวิชานี้ที่อ้อยตกไป <laughs> ในวิชาที่ตกนะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ที่มันแย่นะคะ โอเค กับคนนี้เราไม่โอเค มัน มันล้มเหลว ไม่เป็นไรนะคะ เริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้เนาะ โอเคค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองนะคะ ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าเนาะ มาเจอกันด้วยแบบแบบมีความสุขบ้างเนาะ มาเจอทีไรรู้สึกแบบเศร้าๆทุกทีเลย แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย